สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Image Head Channel นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ เป็นร้าน Pop Mart นี่ที่ ย่าน Harajuku จังหวัด โตเกียวนั่นเองนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาชมว่าในร้านเนี่ยราคาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ คือที่นี่ก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งประมาณปี สอง ปีได้มั้งครับ Pop Mart ที่นี่นะ เหมือนจะมีที่ชิบูย่าด้วย เหมือนน่าจะอยู่ในห้างแมกเนตนะครับ ตรงห้าแยกพอดี อันนี้เรามาที่สาขา Harajuku แล้วกัน เดี๋ยวลองเข้าไปสุ่มเล่นๆบ้าง แล้วก็ลองเปรียบเทียบราคาให้ดูนะครับว่าที่ไทยกับที่เนี่ยราคาจะต่างกันมากแค่ไหนครับ ดูเลยครับ นี่มาแรกก็เป็นพวกมอลลี่ก่อนเลยนะ มีฮิโรโนะด้วยเนี่ยในไทยเราฮิตมาก best seller เลยนะครับ ราคาสุ่มหนึ่งก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เยนก็ประมาณ ไม่ถึง สี่ร้อย นะ ก็ลองคูณ ศูนย์จุดสองห้า เข้าไปดู นี่มีทุกแบบเลย ตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ย สุ่มแล้วเคยสุ่มมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็น้องมอลลี่ที่เป็นไดโนเสาร์เนี่ย เต็มเลย ครับลอง test ราคาดูกัน ค่าเงินตอนนี้ก็ ยี่สิบห้า เนาะ นี่มีตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย พันเปอร์เซ็นต์ อันนี้ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในร้านก็ มีทั้งหมด สอง ชั้น ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนด้านด้านล่าง เดี๋ยวลองไปชมว่าด้านบนมีสินค้าอะไรกันบ้างครับ ไปดูข้างบนกันเลย อ่ามาดูที่ชั้นสองนะครับ ก็จะมี นี่ไงมี Molly Space ด้วยนะครับ มี อ๋อมีขายนะ สุ่มละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เยน นี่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  มีหลายคอลเลกชันเลย ตัวเก่าๆก็มีนะ เนี่ยอย่างลาบูบูที่เป็น อ่า
อ๋อเนี่ยยกกล่องเลย
แคมปิ้งเนี่ย อืมยกยกเซตยกเซตไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ ก็น่าจะคูณไปเลย น่าจะไม่ได้ลด เนี่ยอย่างแคมปิ้งเนี่ยก็ ลายเก่าแล้ว สามปีแล้วมั้ง พันสองร้อยสิบเยนนะครับ นี่มีเต็มเลย
อ๋อ
นี่นะกำลังมาแรง Skullpanda นะครับ มีหลายตัวเลยนะ หลายลายหลายคอลเลกชันเลยนะครับ ไอตัว rare มีอยู่ไหม ตัววาเลนไทน์อะที่เขาหากันในไทยอะ <laughs> เดี๋ยวลองดูเผื่อจะมีนะ นี่ ลายนี้ก็น่ารักนะ น่าสนใจเหมือนกัน ดีมูเนี่ย ตัวนี้น่ารักนะ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเยน นี่ นี่เองตุ๊กตา ห้าพันเยนเอง เนี่ยก็ สุ่มก็ราคาตามนี้เลยต่อสุ่มนะครับ ใครสนใจก็ลองเอ้ย อันนี้น่ารักนะน้องหมีเนี่ย Instinct Toy เหรอ เนี่ย เวลานี้เพิ่งเคยเห็น น่ารักดี
อันนี้น่ารักค่ะ
เออ
อันนี้ตอนนี้น่ารัก
มอลลี่เท่าไหร่ เก้าพัน เก้าพันสองร้อยเยนก็เกือบเกือบสองพันห้านะ
น่ารัก
นี่ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าก็ฮิตเหมือนกันใช่ไหม Let's go diving เป็น character แบบดำน้ำเหรอ สามพันเก้าร้อย เยน มีชั้นสามด้วยมี shopping bag ด้วยนะแต่ว่าคือต้องคืนนะ ก็คือเราเลือกสุ่มไปก็คืนได้ อ่ะต่อไปก็เดี๋ยวไปดูชั้นสามกันบ้างนะครับ นี่ สเกลไม่ได้แบบตัวใหญ่น่าจะพันเปอร์เซ็นต์ไหมอันเนี้ย นี่ชั้นสามนะครับอันนี้ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะเกินพันอะ หมื่นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม <laughs> นี่นะครับอันนี้มีพวก character ของการ์ตูนดิสนีย์ด้วย นี่เจ้าหญิงเต็มเลย แต่ของพวกดิสนีย์ราคาสุ่มถูกกว่าเนาะนี่ราคา พันสองร้อย เยน พันสองร้อยสิบ เยนต่อหนึ่งสุ่มนะครับ ก็มีแบบเจ้าชายเจ้าหญิงแล้วก็พวก villain ตัวร้ายด้วย ก่อนเข้ามาก็ผมก็ ขออนุญาตเขาแล้วว่าถ่ายได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายรีวิวได้นะก็เลยลองเข้ามาดู อันนี้ก็น่ารักนะ เป็นเหมือน character ของแต่ละประเทศ แต่ไม่มีไทยแลนด์ <laughs> อันนี้เป็นลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยป่ะลอนดอนมอสโกจีนปารีสโรม อันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้เหมือนจะเป็นการ์ตูนจีนมั้ง มันเคยลงใน Netflix ผมจำได้นะ ที่พระเอกใช้กรรไกรอ่ะ เป็น character ของการ์ตูนจีน อันนี้ก็อยู่ในคอลเลกชันเดียวกับลาบูบูใช่ปะ หมีอ่ะใช่ไหมที่ใส่เอี้ยมอ่ะจำได้ มีมูมินด้วยมูมินก็มี เฮ้ยกาฟิลวันนี้น่าสนใจกาฟิลน่ารักมาก นะกาฟิลน่ารักนะเท่าไหร่เนี่ยพันสี่ร้อยสามสิบเยนเองสุ่มนึงอ่ะ นี่นี่ ดูดิ character น่ารักมากเลย ดีดีมาก อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาชอบอยู่แล้วแหละ นี่ เยอะมากนะแล้วแต่งร้านแบบน่ารักสุดๆนะโอเคก็อยู่ประมาณแค่ชั้นสามก็หมดแล้วนะครับ เออน่ารักนะตัวเล็กดิสุ่มนะเท่าไหร่อ่ะ พันสี่ร้อยสามสิบเยน นี่ราคาราคา ก็ลองไปคูณดูสุดผมว่าไม่หนีอะไรเท่าไหร่ ต่างกันนิดหน่อย นะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองไปสุ่มแล้วเดี๋ยวไปเปิดลุ้นกันหน้าร้านเลยว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ไปสุ่มกันดีกว่า
ส่วนตรงนี้นะครับเป็นบริเวณหน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์นั่นเองก็ยังมีของสะสมอื่นๆนะครับเกี่ยวกับ Pop Mart เต็มไปหมดเลยนะครับมีน้องหมี Care Bear ด้วยนะครับทางร้านเนี่ยตกแต่งแบบน่ารักมากๆเลยถูกใจสายกล่องสุ่มแน่นอนนะครับแล้วก็พวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังมีนะขายอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันที่โรงแรมแล้วกันนะครับ
อ่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ห้องที่โรงแรมแล้วนะครับก็พัก แถวแถวอ่าใกล้ๆกับอาซากุสะนะครับ ถ้าเกิดจะไปจากอาซากุสะไป Pop Mart ที่ที่รีวิวไปอ่ะก็ค่อนข้างนานเกือบเกือบชั่วโมงเลยนะครับ นั่งรถนานเหมือนกันนั่งแต่ผมนั่ง metro ไปใต้ดินไปนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาให้ดูว่าซื้ออะไรบ้าง นี่ก็จะได้เป็น Molly Space นะครับ ยกบล็อกมาเลย ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย บาท ราคาเอาจริงๆไม่หนีกับไทยครับ พอๆกัน <laughs> แต่ของของไทยก็บางร้านอาจจะมีของเลยหรือว่าต้อง pre-order อันนี้มันมีของเลยผมก็เลยซื้อมาก่อนแล้วกัน ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะพอดีว่าใช้กล้องหน้าด้วย แล้วก็แสงมันเริ่มมืดแล้ว และไฟในห้องมันค่อนข้างน้อย <laughs> นะครับ แล้วก็ซื้ออย่างเงี้ยมาบ้างอะไรเล็กน้อย
เฮ้ยน้ำแข็งอยู่ไหน
สุ่มๆมานะครับ แบบนี้น้ำแข็งเหรออยู่ในตู้เย็นนะครับวุ่นวายนะห้องมันแคบ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวมาแกะให้ดูแล้วกันตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาแล้วสาม สามตัวที่สะพานเหล็กนะครับ ก็เลยเอามาไอ้ตัวหนึ่งนั่นตอนนั้นผมได้ตัวนี่ผมได้เรียงอย่างนี้เลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้มาสามตัวนี้แล้ว หวังว่ามันคงจะไม่ซ้ำหรอก เราคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นนะ มาเปิดกันเลยแล้วกัน ขอให้ได้ตัวลับแล้วกัน แกะตูดเนี่ยแกะตูดอืมกินเป๊ปซี่เหรอเสียงมันซ่ามาก อืมมา เราจะไม่ดูการ์ดก่อนนะ วิธีวิธีแห่งกล่องสุ่มเนี่ย มืดมากเลยนะในห้องอะแบบจับดูแล้วนะครับ เหมือนจะมีหมวกแยกออกมา ถ้ามีหมวกแยกออกมาก็แสดงว่า อาจจะไม่ใช่ตัวที่อยากได้ อยากได้ตัวใสๆไงพาสใสอะนี่หนึ่งสองสามตึ๊ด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 โอ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอะได้ตัวหมี ตัวหมีก็คือ ก็คือตัวข้างๆ อ๋อเนี่ยเจอแล้ว นี่ตัวนี้ตัวนี้ สีชมพูนี่นะครับ ได้ตัวนี้อ้าวไม่ใช่การ์ด การ์ดไปไหนล่ะ นี่ได้ตัวนี้แหมน่ารักไหมน่ารักไหมโอเค ถือว่าโชคดีถือว่าไม่ซ้ำนะครับ นี่เออน่ารักมาก ส่องกับไฟน่าจะสว่างดีอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงใครที่อยากจะมาก็ลองดูคลิปแล้วเดี๋ยวจะบอก inbox ก็ได้ว่า คือไปที่สถานี Harajuku นะครับ แล้วก็ search เป็น walk ว่า Pop Mart อ่ะมันก็จะขึ้นเลยแล้วเราก็เดินไปก็ได้ใช้ Google Map ไม่ยากไม่ยากนะครับอ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย